สวัสดีครับผม KBT Channel เคนบ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลู่วิ่งนะครับ การวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ อย่างน้อยเราควรวิ่งวันละ สามสิบ นาที ห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเอาไอ้ safety เนี่ยมาติดที่เสื้อก่อนนะครับ นี่ ติดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตามที่อยากติด เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตกจากลู่วิ่งนะครับ แล้วก็ลู่วิ่งเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งที่ให้ปรับความสูงจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบเป็นคีย์ลัดให้ปรับเร็วๆนะครับ วันนี้มันจะปรับทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่ปรับความเร็วนะครับ ก็ปรับทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้อันนี้คือคีย์ลัดให้แบบปรับเร็วๆนะครับ แล้วก็ลู่วิ่งเนี่ยมันก็จะมีพัดลมด้วยนะครับ นี่ลองดูนะ พอกดพัดลมตรงนี้ มันก็จะมีเสียงพัดลมออกมานะครับ ลมไม่ค่อยแรงนะครับ อันนี้ ผมใช้พัดลมวันนี้ช่วยนะครับ มันจะได้ไม่ร้อนครับ ตรงนี้ก็จะมีปรับเพลงปรับเสียงอะไรพวกนี้นะครับ เรามาเริ่มสตาร์ทวิ่งกันเลย มันก็จะมีนับอย่างนี้นะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ ตรงนี้มันจะปรับ speed เพิ่มทีละหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นสองใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากวิ่งเร็วๆเราก็ปรับเพิ่มได้นะครับ กดตรงนี้ทีเดียวกดเลขหกใช่ไหมครับ มันก็จะเร็วขึ้นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ ตรงนี้ก็เป็นความสูง ตรงนี้มันก็จะบอกระยะทางสลับกับแคลอรี่นะครับ เวลาวิ่งเราก็เริ่มจากวอร์มเดินเร็วด้วยความเร็วหกใช่ไหมแล้วก็สามารถเพิ่มความเร็วขึ้นในการวิ่งได้นะครับ อย่างเงี้ย นี่ก็เป็นวิ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่บอกความสูงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราสามารถจับตรงนี้ที่เป็นเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วมันจะบอกอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตรงนี้เลยด้านบนดู มันจะเขียนว่า pulse นะครับ นี่ มันก็ยังจะขึ้นอยู่นะครับ แต่พอเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะหยุดนะครับ แล้วสักพักอ่ะ มันก็จะกลับมาเป็นความสูงเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่เห็นไหมกลับมาแล้ว แล้วก็ลู่วิ่งนี้นะครับ มันมีความพิเศษนะครับ ตรงมือจับตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วก็ได้นะ ไม่เชื่อดู นี่ เพิ่มได้ทีละหนึ่งนะครับ สามารถกดค้างได้ หรือว่าจะลดค้างลงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็เป็นไมค์บอกความเร็วเหมือนรถเลยนะครับ เนี่ยเวลากดแล้วมันก็จะเร่งได้เหมือนความเร็วรถเลยนะครับ นี่ มันทำให้การวิ่งของผมสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถกดรถได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่วางโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถวางโทรศัพท์หรือว่าวาง iPad อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปแก้เบื่อได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะบังพวกสปีดพวกอะไรแถวนี้นะครับ เพราะ พอเราวิ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้สเปรย์นี่ในการฉีดเพื่อทำให้แบบลู่วิ่งมันมียืดอายุการใช้งานนานขึ้นนะครับ นี่แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ ใส่ใส่เป็นอะไรครับ แล้วเราก็ต้องยก รางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หรือว่าไม่ยกก็นี่เราต้อง เถิบรางไปทางนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนดันไปเรื่อยๆ นี่เราก็ได้รางฝั่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็ แค่เอาอันนี้แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดฉีด แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ฉีดเลื่อนไปให้ทั่วเลยนะครับ ไอ้สเปรย์เนี่ยฉีดแค่เดือนละครั้งก็พอนะครับ ทุกคนเห็นว่าตรงนี้มันสุดได้แค่ยี่สิบใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วลู่วิ่งเนี้ยวิ่งได้ถึงยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่อย่างแรกวิธีเร่งให้มันเร็วนะครับ กดไปสิบห้าก่อนเลยนะครับ มันจะเสียงดังนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเร่งเพิ่มไปอีกจนถึงยี่สิบสองเลยนะครับ โอ้โห ได้ยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ เร็วมาก ถ้าวันไหนฝน ถ้า ถ้าวันไหนฝนตกก็สามารถออกกำลังกายด้วยลู่วิ่งนี้ได้นะครับ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกแล้วก็สามารถออกไปวิ่งเล่นข้างนอกได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย